สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ สิเอาบรรยากาศ ของการไปขายก๋วยเตี๋ยวมาให้เบิ่งแต่ละหม้องมันยากส่ำใด แต่มื้อนี้ได้มือ มือกล้องใหม่ <laughs> มือกล้องใหม่ทดลองเบิ่งสาวสวยครับ เป็นคนถ่ายให้มื้อนี้ ครับ มามาติดตามรับชมเบิ่งพี่น้องสิเป็นจั่งใด
เราจะมารีวิวร้านก๋วยเตี๋ยวพ่อใหญ่ ตาตาหงวนกันเลย อันนี้คือหน้าร้านนะ อันนี้คือเด็กๆนักเรียนที่มาซื้อก๋วยเตี๋ยว อันนี้คือเส้นเส้นหมี่ อันนี้คือคุณยายที่กำลังทำก๋วยเตี๋ยว
อันนี้คนสวย
อันนี้คนสวยเว้ย
หนูไม่รู้
อันนี้คือคุณตาหงวน คุณยายทำอะไรก็ไม่รู้ ไม่แย่ของเรามีเหลืองเด้อ หน้าเหมือนมึงจริงๆนะ
เกี่ยวกับฝาแฝดอะแฝด อย่ามาพูด อย่าบักอันนั้นมึงจะแฝด โตง่ายมากอ่ะเห็นมันนวลอยู่
มี มี
อ่ะยังอึ้ง เดินกันอึ้ง
ไอ้มานี่โม
อึ้งทึ่งเดี๋ยว จุงกระวี อันนั้นของผู้ใดน่ะ เอาของหนูเอาหมู เนี่ยตบมัน เอากูบอกกูเอาหมู เอ๊ะของหมูเอาไก่